ที่เป็นสมมุติบัญญัติ แม้ผู้ที่เจริญสมถะจนได้ฌาน ก็รับเอาสมมุติบัญญัติ เช่นวงกสิณเป็นอารมณ์ เช่นเดียวกัน เมื่อชาวโลกมิได้กำหนดรู้สภาวะธรรมขันธ์ห้าคือรูปนาม จึงมีความหลงไหลในสมมุติบัญญัติ ถูกอวิชชาหุ้มห่อไว้ ทำให้ไม่อาจที่จะค้นพบความจริงของชีวิต ภายในร่างกายที่ยาววาหนาคืบกว้างศอกและมีใจครองได้ นอกจากนั้น ชาวโลกยังไม่เข้าใจเหตุเกิดของทุกข์ ความดับทุกข์และทางแห่งความดับทุกข์อีกด้วย ตราบใดที่บุคคลยังไม่อาจยังเห็นอริยสัจ ตราบนั้นเขาต้องเวียนว่ายตายเกิด อยู่ในสังสารวัฏภพแล้วภพเล่า ดังพระพุทธดำรัสที่ตรัสว่าจตุนังอริยสัจจานังอนะนุโพธาอัปปติเวทา เอวมิทังทีคมัฏฐานัง สันทาวิตังสังสริตัง มะมันเจวะตุมหากันจะซึ่งแปลว่า เราและท่านทั้งหลาย ต้องท่องเที่ยวเร่ร่อนไปสิ้นทางยาวไกล เพราะมิได้รู้แจ้งแทงตลอดอริยสัจสี่ดังนี้ ในพระธรรมเทศนานี้แสดงทุกขอริยสัจเป็นข้อต้น โดยยกเอาพระบาลีเป็นหลักว่า กัตตมันจะภิกขเวทุกขังอริยสัจจังเป็นต้น ซึ่งแปลว่า ดูกรภิกษุทั้งหลาย อริยสัจคือทุกข์เป็นไฉน ได้แก่ความเกิดเป็นทุกข์ ความแก่เป็นทุกข์ ความตายเป็นทุกข์ ความเศร้าโศกความคร่ำครวญ ความทุกข์กายความทุกข์ใจ และความคับแค้นใจเป็นทุกข์ การพบกับอารมณ์ที่ไม่ชอบเป็นทุกข์ การพลัดพรากจากอารมณ์ที่ชอบเป็นทุกข์ และการไม่ได้รับอารมณ์ที่น่าปรารถนาเป็นทุกข์ กล่าวโดยสังเขป อุปาทานขันธ์ห้าเป็นทุกข์ดังนี้ พระพุทธองค์ทรงอธิบายทุกขสัจว่า เป็นความทุกข์ทางกาย ที่เริ่มต้นจากความเกิดความแก่และความตาย พร้อมด้วยความทุกข์ใจ ที่ไม่ประสบกับสิ่งที่ตนต้องการเป็นต้น การแสดงทุกข์ในเรื่องนี้ ไม่ใช่มุ่งแสดงชีวิตในเชิงลบ แต่ความเข้าใจอุบัติการของทุกข์ ส่งผลให้ผู้ปฏิบัติธรรม ได้ภาคเพียรปฏิบัติเพื่อความหลุดพ้น ดังนั้นการแสดงทุกข์จึงเป็นไปในเชิงบวก พระพุทธองค์จึงทรงเปรียบเสมือนแพทย์ ผู้บอกโรค เหตุเกิดของโรค ยารักษาโรคและลักษณะการหาย จากโรคแก่คนป่วย พระองค์ไม่ใช่แพทย์ผู้บอกเฉพาะโรคแก่ผู้ป่วยแล้ว ไม่ได้รักษาให้หายจากโรคนั้น ทุกข์ ในอริยสัจ เป็นสภาวะ ที่ควรกำหนดรู้ตามพระบาลีในธรรมจักรที่ว่า ทุกขังอริยสัจจังปริญเยยัง ซึ่งแปลว่า ทุกขอริยสัจ ควรกำหนดรู้ คือ มีไว้ให้รู้ ไม่ให้ยึดติด พอใจด้วยตัณหา และเห็นผิดว่าเป็นตัวตนด้วยทิฏฐิ โดยสรุปแล้ว อุปาทานขันธ์ห้า อันได้แก่รูปเวทนาสัญญาสังขารและวิญญาณ ผู้ปฏิบัติธรรมมีหน้าที่กำหนดรู้ทุกข์ เพื่อให้เข้าใจลักษณะ เฉพาะอย่างชัดเจน รูปมีสภาพแปรปรวน เวทนามีสภาพรู้สึก สัญญามีสภาพจำได้หมายรู้ สังขารมีสภาพปรุงแต่ง และวิญญาณมีสภาพรู้อารมณ์ ทางทวารทั้งหก และเพื่อให้ยังเห็นความไม่เที่ยง เป็นทุกข์และไม่ใช่ตัวตนของอุปาทานขันธ์ห้าในลำดับต่อมา ดังนั้นคำว่าทุกข์ โดยเฉพาะทุกข์ในไตรลักษณ์ คือสังขารรูปนามทั้งหมด ซึ่งมีสภาพน่ากลัวหรือถูกบีบคั้น โดยความเกิดขึ้นและดับไป ผู้ปฏิบัติธรรมที่เจริญวิปัสสนากรรมฐาน ยังเห็นทุกข์ในไตรลักษณ์ ย่อมรู้สึกว่ารูปนามเป็นของน่ากลัวไม่น่ายินดี หรือรู้สึกถึงสภาพบีบคั้นของรูปนาม ตามในดังกล่าวนี้ ทุกข์มีความหมายว่าสภาพน่ากลัว หรือสภาพถูกบีบคั้น ดังอรรถกถาของปฏิสัมภิทามรรคกล่าวว่า ทุกขัตเถนาติพยัตเถนะ ปฏิปีรณเถนวา คำว่าทุกขเถนะแปลว่า โดยสภาพน่ากลัว หรือโดยสภาพถูกบีบคั้น ดังนั้นคำว่าทุกข์ในอริยสัจนั้นจึงแปลว่า สภาพว่างเปล่าอันน่ารังเกียจ กล่าวคืออุปาทานขันธ์เป็นสิ่งที่ไม่มีแก่นสารและน่ารังเกียจ ทุกข์ในอริยสัจ แบ่งออกเป็นสิบเอ็ดประเภทคือ หนึ่งความเกิด สองความแก่ สามความตาย สี่ความเศร้าโศก ห้าความคร่ำครวญ หกความทุกข์กาย เจ็ดความทุกข์ใจ แปดความคับแค้นใจ เก้าการพบกับสิ่งที่ไม่น่าชอบใจ สิบความพลัดพรากจากสิ่งที่ไม่น่าชอบใจ สิบเอ็ดการไม่ได้รับสิ่งที่น่าปรารถนา และข้อสิบสองโดยย่อ อุปาทานขันธ์ห้าเป็นทุกข์ ดังที่ท่านกล่าวถามไว้ว่า อุปาทานขันธ์ห้าเป็นทุกข์นั้นเป็นไฉน อุปาทานขันธ์ห้าก็คือรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณ เหล่านี้